คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม AKA POPEYE นะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับเว็บ IMIWINR นะครับผมอ่ะวันนี้ผมก็จะไปเล่นเกมค่าย PG Soft นั่นเองนะครับผมอ่า ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับผมก็มีกลุ่มไว้แนะนำครับ ชื่อกลุ่มว่า Bonus Time นั่นเองนะครับผม อ่ะเป็นกลุ่มที่จะบอกช่วงเวลา Bonus Time นะครับว่ามีช่วงไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับผมใครที่สนใจเข้ากลุ่ม Bonus Time นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผม นี่นะครับในตัวเกม พี จี นะครับผม ก็มีเกมให้เลือกมากมายนะครับผมก็สามารถมาเลือกเล่นเกมกันได้นะครับผม ประเด็นหลักๆก็คือผมก็จะมาเล่นเกมหนีฝ่าแดนน้ำแข็งนะครับเกมเพนกวินนั่นเอง
Wow!
นี่เลยครับผมหนีฝ่าแดนน้ำแข็งเกมนี้เลยนะครับ เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมเออ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ อย่าแอบมาเล่นคนเดียวนะทุกคนอ่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาดูอัตราการจ่ายเงินกันนะครับผมเกมนี้ผมกำลังจะมาเล่นครั้งแรกนะครับผม อ่ะเกมนี้ผมกำลังมาเล่นนะฮะนี่นะครับผมใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถมาอ่านกันได้นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยทุกคน ผมมีต้นทุนอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับผม ผมจะเริ่มที่เบ็ดเอ่อ สิบห้าบาทนะครับ เบ็ดนี้เลยทุกคน ลุย คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนอืม
Okay.
ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ แล้วก็คนที่มีภาระด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นนะครับผม
Yes.
รับชมเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ
Okay.
อันนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับผม อย่าแบบเออแบบมีภาระด้านการเงินอยากได้ตังอะไรอย่างนี้นะครับอ๋อผมบอกว่ารอให้มีทุนค่อยมาเล่นดีกว่าครับทุกคน ผมว่าอย่างนั้นมันจะดีกว่ามากเลยนะครับ นั่นแหละก้าวมา ไปยาวไปครับ เออเก้า เบ็ดสิบห้าบาทนะทุกคนเออเล่นไปเล่นมาเหลือสามร้อยบาทแล้วทุกคนต้นทุน ยาวไปครับยาวไป อือหือไม่มา เคนะครับผมเค โอ้โหทุกคนมันไม่ไหลว่ะ ไปยาวครับยาวไป เออผมว่าผม เออ ลด bet ดีเปล่าวะทุกคน ว่าผมจะลด bet นะ เพราะว่าทุนที่แบบสิบห้าบาทมันไม่ค่อยไหวว่ะทุกคน อืม ยังไงดีครับยังไงดี ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆยาวไปครับยาวไป ผมว่าผมลด bet ดีกว่าลดเหลือห้าบาท อ่ะและอีกอย่างนะครับอย่าลืมไปกดติดตามเฟซเพจ Facebook ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมไปกดติดตามเฟซ Facebook ผมนะครับ
Okay.
ยาวไป อ่ะ กดคนละไลค์กดคนละแชร์และเราจะก้าวไปด้วยกันนะครับผม ก็คือก้าวตกไปบนไดนั่นเองฮะ ก้าวตกบนไดนะครับทุกคน ดูดิทุกคนจากทุนห้าร้อยเหลือหนึ่งร้อยหกสิบบาทแล้ว อ่าฮะมุกห้าบาทสิบบาทก็เล่นนะครับ ทุกคนอะไรกันครับเนี่ย ยาวไปครับยาวไป ทุนห้าบาทก็ไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยนะครับผม จากห้าร้อยเหลือหนึ่งร้อยสามสิบแล้วทุกคน เกมเพนกวินนี่มันดีจริงๆ ดีตรงที่เสียเงินนี่แหละทุกคน ไม่เป็นไรนะครับผมรับชมเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ผมก็ทำคลิปมาให้ทุกคนดูนี่แหละครับทุกคนทุกคนจะได้ happy อ่ะ คนดูก็ happy คนเล่นก็ happy นะครับผม ตรงไหนวะเนี่ย ยาวไปครับ A มา ไม่ไหลนะครับทุกคนไม่ไหล โอ้วาซ่านมันไม่ไหล สิบมา ผมว่าคลิปนี้ มันต้องมี อี พี ต่อไปครับทุกคน ผมว่านะ มันต้องมี อี พี ต่อไปแน่นอน ผมจะติดแฮชแท็ก อี พี หนึ่ง ไว้คลิปนี้นะครับผม ย้ำเลยแฮชแท็ก อี พี หนึ่ง ตัวใหญ่ๆ มันไม่มาสักทีทุกคน อือหือทุกคน อะไรกันครับเนี่ยมันไม่มาเลยว่ะ ยาวไปฮะยาวไป เก้ามา โอ้โหปลาหมึกปลาหมึกไม่แตกให้ผมอ่ะทุกคนคิวมาครับผมคิวมา อือหือ เอมาครับผมเอ โอ้โหไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับทุกคน ยาวไปนะครับยาวไป อืมทุกคนเหลือสามสิบบาทแล้วอะ จากห้าร้อยบาทนะทุกคนโอ้โห มาไหมเออคิว จังหวะนี้ โอ้โหหมุนนานด้วยนะไม่มาทุกคนหมุนนานด้วยแล้วก็ไม่มา ไม่เป็นไรครับทุกคนไม่เป็นไร ยาวไปฮะยาวไป เหลืออีกสิบสามบาท รอบนี้ เออ ได้สองบาทนะครับผม เหลืออีกสองครั้งสุดท้ายนะครับ รอบแรกไม่เกิดอะไรขึ้นนะรอบสุดท้าย โอ้โหเยี่ยมไปเลยทุกคน อ่ะรอบนี้เราเสียไม่เป็นไรนะครับผมรอบหน้าเรายังมีครับผม อ่ะผมจะติดแฮชแท็ก อี พี หนึ่งให้นะครับผม แล้วติดตาม อี พี สองได้เลยครับผม
Okay.
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับผมท่านผู้ชม